กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Tonight Show และนี่คือช่วง Talk Show ของเรา นี่ก็เข้ามาปีใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็เข้าสู่การทำงานเข้าชีวิตปกติของเราแล้ว และสิ่งหนึ่งซึ่งเราอยากได้ในทุกๆ ปีนะครับพอขึ้นปีใหม่เลยเราก็อธิษฐานเราก็บอกตัวเอง หรือเราตั้งปณิธานไว้กับตัวเองว่าเราจะต้องมีความสุขให้ได้เราต้องพบกับความสำเร็จในชีวิตของเราให้ได้ เราจะต้องได้สิ่งดีๆดีๆดีๆในชีวิตของเราให้ได้ทีนี้เราจะได้สิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร เราจะพบกับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร และอะไรที่เป็นศัตรูให้เราไม่พบกับสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดเลยก็คือความสุข เราจะทำยังไงให้เรามีความสุขที่แท้จริงได้ และอะไรก็ตามที่เป็นศัตรูของความสุขของเรา เราจะต้องกำจัดมันจะต้องฆ่ามันทิ้งจะต้องทำให้มันตายไปให้ได้ เราจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร วันนี้ปีใหม่ขึ้น ฤกษ์ใหม่ทุกอย่างใหม่หมด และในวันนี้ทางรายการก็ได้กราบนมัสการเรียนเชิญพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโล ท่านเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ ลองดูสิครับว่าแง่คิดข้อคิดเหล่านี้ที่ท่านจะได้ไปในวันนี้ว่าจะทำอย่างไรที่จะกำจัดศัตรูร้ายที่ทำให้ท่านไม่พบกับความสุขได้ และจะทำอย่างไรที่จะทำให้ท่านได้พบกับความสุขที่ท่านต้องการอย่างแท้จริงได้ วันนี้กับผมจะพูดคุยในเรื่องนี้ครับ
เจริญพร
นมัสการพระคุณเจ้าอีกครั้งที่กับผมนิมนต์พระคุณเจ้ามาในตรงนี้เพราะคิดว่าเป็นปีใหม่พระคุณเจ้า
อ่าฮะ อ่า อือฮึ
เหมือนกันทุกๆคนแม้กระทั่งตัวกับผมเอง
อ่าฮะ
อยากจะมีความสุข อยากจะได้อะไรก็ตามที่สมปรารถนาทั้งสิ้น แล้วก็ไม่อยากให้มีเรื่องร้ายๆเรื่องทุกๆเกิดขึ้นมาในชีวิต
อืม
กับผมจะได้สิ่งเหล่านั้นได้ยังไงพระคุณเจ้า อยากได้ทำจากพระคุณเจ้าขอรับ
อืม ความสุขในชีวิตเนี่ยจะเกิดมีขึ้นได้เนี่ยพระศาสดาบอกว่าเราจะต้องมารู้ความจริงของธรรมชาติ
ขอรับ ความจริงอะไรพระคุณเจ้า
ความจริงของธรรมชาติที่ มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องรู้เนี่ย ก็คือเรื่องของอริยสัจสี่
อ๋อ อันนี้ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วพระคุณเจ้า
นะ ใช่
ผมก็ได้ยินเรื่องนี้และคิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็คงเคยได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็ก
ใช่
อริยสัจสี่ขอรับ
ใช่แต่บางทีเราได้ยินมาแต่ไม่ได้น้อมเอามาพิจารณาและไม่ได้น้อมไปปฏิบัติ
ขอรับ
อันนี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้องทำ
ต้องพิจารณาและปฏิบัติ
ใช่ ใช่
ขอรับ
และเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่พระศาสดาบอกว่า ถ้าไฟไหม้ผมบนศีรษะของเราอยู่เนี่ยเราจะทำอะไรก่อน
ดับไฟขอรับ
ดับไฟพุทธเจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อริยสัจสี่ก่อน
อ๋อ นั่นยังไม่สำคัญเท่ารู้อริยสัจสี่ขอรับ
ใช่เร่งด่วนขนาดนั้นนะ เพราะนั้นถ้าเรารู้อริยสัจสี่เนี่ย ชีวิตของเราจะ ดีอย่างที่สุด
ขอรับ
นะความทุกข์ในชีวิตเนี่ยมันจะค่อยๆดับไป
ขอรับ
ความทุกข์เรียกว่าจะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำการฝึกหัดการศึกษาการประพฤติปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีสุขก็ต้องดับทุกข์ให้ได้
ใช่
อริยสัจสี่นี้ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ใช่
แต่นี้พูดถึงแต่ละขั้นแต่ละตอนพระคุณเจ้าอยากให้คุณเจ้าพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ว่าน้อมมาให้เข้าใจและปฏิบัติอย่างทุกข์นี่คืออะไรพระคุณเจ้า
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม ทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระศาสดาให้เราเนี่ย รู้จักมัน นะ ทุกข์เนี่ยบรรยายไปได้พระศาสดาบอกอเนกปริยายนะ เช่น ความไม่พอใจนี่ก็เป็นทุกข์การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจนะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ความเจ็บนะความชราภาพนะการตายนะ
ขอรับ
การ ต้องเป็นหนี้ก็เป็นทุกข์ของคนในโลก
ขอรับ
มีทุกระดับเลยแจกแจงไปได้เยอะมาก
หมายความว่าที่ว่า <coughs> ไม่สามารถที่จะอธิบายได้มากได้หมดเพราะความที่เยอะมาก
นะ ใช่ใช่
อะไรที่ไม่ได้อย่างใจ
ใช่
เป็นทุกข์ทั้งสิ้น
อ่าฮะใช่
ขอรับ
นะ นั้นพระองค์ก็ จะบอกวิธีแก้
ขอรับ
นะด้วยการรู้จักเหตุรู้จักความดับของมันจะดับยังไงแล้วก็บอกวิธีที่จะดับทุกข์เอาไว้
ขอรับ
นะนี่คือสิ่งที่เราต้องศึกษา
ขอรับ
ใครมารู้ตรงนี้เพราะพระองค์เรียกว่าเธอมีวิชาแล้ว
ตอนนี้เวลาที่เกิดทุกข์ขึ้นมาพระคุณเจ้าอย่างคนทั่วๆไปเวลาเกิดทุกข์อย่างถ้าผู้ชายเกิดทุกข์ขึ้นมามีเรื่องราวทุกข์ร้อนขึ้นมาก็บอกเอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปกินเหล้ากันดีกว่า
อืม
เดี๋ยวไปกินเหล้าไปฟังเพลงไปเที่ยวกันก่อนผู้หญิงก็บอกพอมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรขึ้นมาในใจโอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไปกินข้าวกันดีกว่าไปช้อปปิ้งดีกว่าคือทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้แล้วว่าเฉพาะหน้ามีต่อหน้าแต่ไม่เอา
อ่าฮะ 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 อ๋อ อ่าฮะ อืม
ทิ้งเลยลืมซะดีกว่าอย่างนี้ถูกไหมพระคุณเจ้า
อย่างนี้ยังไม่ถูกต้องนัก แต่มันเป็นความคิดของปุถุชน
ขอรับ
มันเป็นความถูกต้องของปุถุชนที่จะคิดอย่างนั้น
ขอรับ
พระศาสดาบอกว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมเมื่อทุกขเวทนา เกิดขึ้นกระทบจิตแล้วเนี่ยนะ ไม่รู้วิธีดับตามที่เป็นจริง นะย่อมน้อมนึกไปถึงกามสุข นะ
อ๋อ
เพราะนั้นก็ใช่เลยไปหาอาหารกินไปช้อปปิ้งไปหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส
อ๋อ
นั่นคือวิธีทางออกของปุถุชน
ขอรับ
นะผู้มิได้สดับในธรรม
ผู้มิได้สดับในธรรมคำนี้ดีมากหมายความว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเราไม่เคยได้ฟังเรื่องนี้มาก่อนวิธีที่เวลาเรามีทุกข์เกิดขึ้นก็คือหาความสุขนั่นเองคือเรื่องนี้ทิ้งแล้วก็หาความสุขซึ่งนั่นเป็นวิธีซึ่งเป็นผู้ซึ่งไม่ได้สดับในธรรม
อ่า อ่าฮะ ใช่ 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 ใช่ใช่ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ
ขอรับ
แก้ปัญหาความทุกข์นั้นไปได้อย่างถาวร
ขอรับ
อาจจะดับได้ชั่วคราวกลับมาเจอก็ทุกข์อีกนะส่วนอริยชนเนี่ย ผู้ได้สดับในธรรมจะ รู้วิธีดับความทุกข์อย่างถูกต้อง
ขอรับ
นะด้วยการเข้าไป รู้จักมัน นะรู้จักละเหตุเกิดของมัน นะรู้จักความดับของมันและค้นคว้าหาวิธีดับเดินตามวิธีดับอย่างถูกต้อง
ขอรับ
อย่างนี้
ฟังเป็นขั้นเป็นตอนดีเลยอย่างน้อยรู้อย่างหนึ่งแล้วว่าถ้าเกิดทุกข์ขึ้นมาในจิตใจให้รู้จักทุกข์ซะก่อน
ใช่ อ่าฮะ
ให้รู้ทุกข์
อ่าฮะ
รู้แล้วว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้แต่นี้พอรู้เสร็จต้องไปรู้อะไรต่อพระคุณเจ้า
ใช่ รู้วิธีการที่จะ ละมัน
ขอรับ
นะว่าเหตุเกิดของมันเนี่ยมาจากอะไร
ขอรับ
อย่างนี้นะแล้วต้องรู้ว่าความทุกข์เนี่ยมันดับไปได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไร
ขอรับ
นั้นถ้าเราไป ใช้วิธีแบบปุถุชนทั่วไป พระองค์บอกว่าเราจะเพลินไปกับความสุขนั้นๆต่อ เรียกว่าราคานุสัยย่อมนอนตามบุคคลนั้น
ขอรับ
นั้นบุคคลนั้นเนี่ยก็จะทิ้ง นะราคานุสัยคืออนุสัยคือความเคยชินต่อสุขเวทนาไม่ได้
อ๋อ
อย่างนี้
ก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อย พอมีทุกข์อันนึงก็ไปหาสุขอีกอันนึงโดดจากสุขอันนึงพอมันหมดสุขอันนั้นไปก็ไปหาสุขอันใหม่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ทุกข์ไม่เคยถูกแก้ไขดังนั้นจิตใจและความรู้สึกในตัวไม่เคยถูกปรับปรุงเพราะฉะนั้นรู้จักทุกข์ให้ชัดเจนซะก่อนว่าทุกข์มันเป็นอย่างนี้ล่ะแต่นี้พอรู้จักมันเสร็จต้องมารู้ว่ามันเกิดได้อย่างไรที่เรียกว่าสมุทัยใช่ไหมพระคุณเจ้า
ใช่ อือฮึ ถูกต้อง อือฮึ อ่า ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
ขอรับตอนนี้คำว่าสมุทัยจริงๆมันหมายถึงอะไร
นะ สมุทัยเนี่ย ก็คือ โดยนัยยะเนี่ยจะหมายถึงเหตุที่เกิดแห่งทุกข์นั้นๆก็ได้
ขอรับ
หรือหมายถึงการปรากฏขึ้นของกองทุกข์นั้นก็ได้ นะ
ขอรับ
เช่นมีคนถามพระศาสดาว่า คำว่าสมุทัยสมุทัยเนี่ยหมายถึงอะไร พระองค์ก็บอกหมายถึงการปรากฏขึ้นแห่งขันธ์ทั้งห้า หมายถึงการปรากฏขึ้นแห่ง รูปนามทั้งหลายเนี่ยนะนี่ก็มุมหนึ่งหรือว่าเราเนี่ยเข้าไปหาว่าไอ้ความทุกข์อันเนี้ยมันมีเหตุมาจากอะไร เช่น เสื้อผ้าเราขาดเราเสียใจ รถเราหายเราเสียใจเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร นะเพราะเรามีใจไปผูกพันกับมันหรือเปล่าต้องหาสาเหตุ
ขอรับ
อย่างเนี้ยและหาวิธีแก้อย่างถูกต้อง
ขอรับ
อือฮึ
นั่นคือตัวสมุทัยแต่สมุทัยที่เรารู้จักกันเนี่ยที่โดยทั่วๆไป
ใช่ อือฮึ อ่าฮะ
ก็คิดว่า เป็นตัณหา
อ่า
ถ้ามีความอยาก
อันนั้นก็ถูกต้องเป็นนัยยะที่สั้น
ความ ขอรับ ขอรับ
นะแต่นัยยะเต็มๆของพระศาสดาก็จะ พูดสายปฏิจจสมุปบาท
ลึกซึ้งและกว้างขวางกว่านั้นเยอะมาก
ลึกซึ้งเลย วงรอบการเกิดเนี่ยเข้าไปว่าลำดับขั้นการเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ขอรับ
นะอย่างละเอียดเลยตั้งแต่ความหลงลงมาไล่มาจนกระทั่งทุกถึงที่สุดของมนุษย์คือความตาย
ขอรับ
นะอาจจะ มีเหตุเกิดมาจากอะไรบ้างเป็นขั้นเป็นตอนมาเรื่อยๆ
ขอรับ
อย่างนี้
เมื่อกี้พระคุณเจ้าพูดในตอนต้นว่าการปรากฏขึ้นแห่งขันธ์ทั้งห้าก็ใช่การปรากฏขึ้นจากนามรูปนั่นก็ใช่
ใช่ ใช่
แล้วก็การ เกิดวงรอบของปฏิจจสมุปบาทก็ใช่
ใช่
ตัณหาก็ใช่
อ่าฮะ
ทั้งหมดนี้เป็นพุทธวจนะทั้งสิ้น
ใช่ถูกต้อง
เป็นความลึกซึ้งทั้งหมด
อ่าฮะ
แล้วเรารู้สมุทัยแล้ว
อือฮึ
แล้วเราจะต้องทำยังไงกับมันต่อพระคุณเจ้า
สมุทัยเนี่ยพระศาสดาบอกว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยต้องรีบละมัน
อ๋อสมุทัยนี้ต้องละ
ต้องละ
ไม่ใช่ละทุกข์
อ่าฮะ
ละที่สมุทัย
ละที่สมุทัย
ขอรับ
ตัวทุกข์มันจะดับไปเองนะตัวทุกข์เนี่ยต้องกำหนดรู้ ต้องรู้จักมันอย่าหนีไปอย่าไปหาเหล้ากินอย่าไปพึ่งไปเที่ยว
อ๋อ
มาทำความรู้จักมันก่อนว่า เอ๊ะทุกข์นี่ มันเป็นยังไง
เวลามันเป็นพระคุณเจ้าอย่าพูดถึงทุกข์ใจก่อน
อือฮึ อือฮึ
เวลามันทุกข์ใจเนี่ยมันจะเกิดเช่นสมมติว่าเขาไม่ขึ้นเงินเดือนให้ หรือว่า
อ่าฮะ
ท่านโทษภรรยาว่าลูกไม่พอใจ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นายไม่พอใจมันก็เกิดทุกข์ที่ใจไอ้ตัวเนี้ยที่คุณเจ้าพูดทุกข์ที่ว่าเนี่ย
อือฮึ อ่า ใช่ ใช่
ต้องรู้ต้องกำหนดรู้
ใช่ต้องรู้ใช่แสดงว่า เราไม่ได้ตามปรารถนาละ
ขอรับ
ใช่ไหม เราอยากให้สิ่งนี้มันดีได้เลื่อนขั้นได้เงินเดือนขึ้นเอ๊ะแต่มันไม่ได้
ขอรับ
ใช่ไหมเราก็มา สาวหาเหตุว่าเอ๊ะเหตุมันเป็นยังไงใช่ไหม อย่างนี้
ไปละที่ตัวเหตุ
ละที่ตัวเหตุเช่น
เหตุคือผมอยากได้อะพระคุณเจ้า
อ่า แต่ก็ต้องสร้างเหตุที่ถูกต้องเช่นเราต้องขยันทำงาน
อ๋อ
คนอื่นก็อาจจะมองเอ๊ะเรายังไม่ขยันพอใช่ไหมเราก็มาสำรวจตัวเราเองแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเราเอง
อ๋อ ขอรับ
กำจัด เหตุที่ทำให้เกิดผลเสียขึ้นมา
ขอรับ นั่นคือละที่ตัวสมุทัย
ละที่ตัวสมุทัย
ขอรับตอนนี้มาพูดถึงทุกข์สมุทัยก็มีนิโรธนิโรธนี่คือความดับใช่ไหมพระคุณเจ้า
นะฮะ ใช่นิโรธก็จะเป็นความดับทุกข์คือเราต้องรู้ว่า ความทุกข์เนี่ยมันดับไปได้นะแล้วรู้วิธี รู้หนทางความดับมันเช่นว่า อย่างเราขับรถไปใช่ไหมแล้วรถมันเสียทุกคนจะลงจากรถมาแล้วเอ๊ะมันเสียเพราะอะไรเพราะทุกข์มันเกิดขึ้นแล้ว
ขอรับ ขอรับ
พอไปดูว่าเอ๊ะ รถคันนี้เสียเพราะว่าอ๋อหัวเทียนมันเสียเดี๋ยวไปซื้อหัวเทียนใหม่มาเปลี่ยนก็จบแล้ว
ขอรับ
เราก็ค่อยเจริญมรรคคือเดินไปซื้อแล้วก็เอามาเปลี่ยนเพราะนั้นตัวความดับทุกข์เนี่ยต้องรู้จักก่อนว่าอ๋อมันจะดับได้เพราะอย่างนี้
จะดับได้เพราะเหตุผลนี้
เพราะเหตุผลนี้แล้วก็ค่อยเจริญมรรคเดินตามเหตุผลนั้นที่เรารู้เนี่ย มันก็จะได้ ดับทุกข์ได้อย่างนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นนิโรธนี่จึงมาก่อนตรงนี้
อ่าฮะนิโรธจึงต้องมาก่อน
ให้เห็นรูปร่างนิโรธก่อนและจะไปถึงนิโรธยังไงถึงวิ่งไปหามรรค
ใช่ วิ่งไปหามรรคถูกต้อง
นี่จึงได้ถูกกำหนดไว้ว่าทุกข์ต้องถูกกำหนดรู้ซะก่อน
ใช่ อือฮึ
ต้องกำหนดรู้เมื่อรู้ว่าทุกข์รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ไปหาซิว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดแห่งทุกข์คือตัวสมุทัยนั่นเอง
ใช่ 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 อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ละเลิกที่สมุทัยนั้นเสีย
ใช่
และเมื่อละเลิกสมุทัยนั้นเสียเรียบร้อยตัวทุกข์มันจะดับไปเอง
อ่าฮะอ่าฮะ
มาที่นิโรธเหมือนกัน
อือฮึ
ความดับสนิททั้งหลายนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
ใช่
ต้องไปหาที่ตัวมรรค
อือฮึ อือฮึ
วิ่งไปหาที่มรรคมาที่มรรคมรรคมีองค์8เคยได้ยินพระคุณเจ้าอยากให้พระคุณเจ้าได้พูดถึงสักนิดหนึ่งว่าเป็นอย่างไรครับ
ใช่ อ่าฮะ อืม มรรคมีองค์แปดเนี่ย จะพูด ขยายก็ได้เยอะก็ได้จะพูดย่อก็ได้
ขอรับ เอาตามนั้นแล้วแต่พระคุณเจ้าเลยขอรับ
นะ สมมุติว่าจะพูดในให้ครบ8ตัว
ครับ
ก็จะเริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิการมีความเห็นที่ถูกต้อง
ขอรับ
เห็นอะไรเห็นเกิดดับแค่นั้นเอง สัมมาสังกัปปะ คิดถูกต้องคิดยังไงพุทธเจ้าบอกทิ้งความคิดอกุศลทั้งหลายนี่คิดถูกต้อง
ขอรับ
สัมมาวาจาพูดจาถูกต้อง4อย่างไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด
ขอรับ
นะ สัมมากัมมันตะก็คือปฏิบัติศีล5 3ข้อแรก ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม
ขอรับ
นะ สัมมาชีวะพุทธเจ้าก็ตรัสไว้สั้นๆคือเลี้ยงชีวิตด้วยการไม่เบียดเบียน
ขอรับ
นะสัมมาวายามะก็คือเพียรที่จะละอกุศลแล้วก็เพียรสร้างกุศล
ขอรับ
นะ ส่วนสัมมาสติก็พยายาม เอาสติมาระลึกได้ถึงกายเราถึงเวทนาถึงจิตถึงธรรม4อย่างเวทนาให้ตั้งอยู่กับอุเบกขาจิตอยู่กับผู้รู้ เห็นธรรมก็คือเห็นความไม่เที่ยงจางคลายความดับไปอย่างนี้
ขอรับ
ส่วนสมาธิพระองค์ก็ตรัสว่าให้ทำฌาน1 2 3 4นะ
ขอรับ
ชื่ออาจจะดูยากแต่จริงๆพอไปดูวิธีแล้วเนี่ยไม่ยากเลยแค่ละอกุศลในใจ ก็จะได้ความสงบระดับที่1ที่เรียกว่าฌาน1แล้วอย่างเงี้ยซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะ
ขอรับ
พ้นทุกข์ได้ อย่างถาวร
ขอรับ
นี่คือ8ข้อ8องค์แต่ถ้าพูดย่อเหลือ3ก็คือศีลสมาธิปัญญา
ขอรับ
ถ้าพูดย่อลงไปเหลือ2พระศาสดาก็บอกสมถะกับวิปัสสนา
ขอรับ
จิตนิ่งวิปัสสนามีปัญญาเห็นความจริงคือเห็นการเกิดและการดับสัจจะของโลก นะแค่นั้นเอง
ขอรับ
พอแล้วมรรค8นะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นจริงๆทำตามนี้เท่านั้นเอง
ใช่
ในเวลาที่พระคุณเจ้าพูดถึงเห็นความเกิดและความดับไอ้ส่วนนี้ถ้าเกิดมนุษย์ฝึกบ่อยๆคนฝึกบ่อยๆในใจเช่นอะไรไม่ได้ก็ตามในใจที่อยากจะได้
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
ให้เห็นเกิดดับเห็นอย่างไรพระคุณเจ้า
อืม
มันอยากได้อ่ะอันนี้มันอยากได้จริงๆอ่ะมันไม่มีตังค์ซื้อพระคุณเจ้าแต่มันอยากได้จะไปขอใครเขาก็ไม่ให้นะจะขอสามีขอภรรยาเขาบอกจะซื้อไอ้อันนี้มันอยากได้อ่ะมันก็กลับไปบ้านก็คิดเรื่องเดียวนี่มันอยากได้แล้วจะไปเห็นเกิดดับได้ไงพระคุณเจ้าก็มันอยากอยู่ตลอดอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า <laughs> แต่นี่พระศาสดาให้สาวดูว่าก่อนเกิดความอยากเนี่ยอะไรเกิด
อ๋อ
สาวหาเหตุ เพราะนั้นก่อนเกิดความอยากเนี่ยแสดงว่าเราพอใจก่อน อย่างเหมือนว่าอยากได้แจกันอันนี้มา
อ๋อ ขอรับ
ก่อนที่จะอยากได้แจกันอันเนี้ย
ต้องเกิดความพอใจก่อน
ต้องเกิดความพอใจก่อนเพราะเวลาเราไปในร้านเนี่ย
ขอรับ
แจกันคงเยอะแยะไปหมด
ใช่ขอรับ
ใช่ไหมเอ๊ะแล้วทำไมอยากได้อันนี้ล่ะ
เพราะพอใจอันนี้
พอใจอันนี้ความพอใจต้องมาก่อนความอยากจึงตามมา
ขอรับ ขอรับ
ก่อนพอใจเกิดอะไรเกิดอีกสาวเข้าไปอีกเพราะว่าเรามีตาไปสัมผัส นะพุทธเจ้าจึงบอกสัมผัสเป็นเหตุให้เกิดพอใจเป็นเหตุให้เกิดความอยากขึ้นมา
ขอรับ
อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าบอกว่าอ่ะถ้าต้องการดับความอยากใช่ไหมให้ไปดับที่ความพอใจ
ขอรับ
รีบวางความพอใจซะ หรือให้เห็นโทษของแจกันอันนี้ว่าอ๋อเดี๋ยวมันก็เหี่ยวไปเป็นธรรมดาเดี๋ยวมันก็เสื่อมนะ
อ๋อ
ความอยากมันจะลดทอนลง
ขอรับ
มันค่อยๆลดทอนลดทอน
ออกมันเป็นสองวิธีวิธีหนึ่งให้เห็นความเป็นจริงของตัวของมันก่อนว่าไอ้สิ่งที่อยากได้เนี่ยมันเกิดดับเดี๋ยวมันก็เหี่ยวเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เฉา
อ่าฮะ ใช่ ใช่ ใช่
5 ปีก็ผ่านไป3 ปี2 วันอะไรก็แล้วแต่มันจะเปลี่ยนไป
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่
อันที่หนึ่งอันที่สองที่พระพุทธเจ้าบอกก็คือให้ดูที่ตัวก่อนว่าอยากได้เพราะพอใจดับที่พอใจ
อืม ใช่ ใช่ดับที่พอใจ
ถ้าดับที่พอใจไม่ทันไปดับก่อนหน้าพอใจอีกก็อย่าไปดูมันซะ
ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่เห็น นี่เป็นสิ่งที่จะดับมันได้
ที่จะดับมันได้
ขอรับ
นะมีขั้นมีตอน
ขอรับ
นั้นพระเจ้าจะบอกเลยถ้าความพอใจในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวงความอยากในสิ่งนั้นจะมีขึ้นมาได้ไหมมันก็จะไม่ได้
ขอรับ
เพราะเรียกว่าเหตุที่นำไปสู่ความอยากนั้นมันดับสนิท
ขอรับ
นั้นความอยากย่อมเกิดแต่เหตุคือเวทนาเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหา ถ้าเวทนาดับสนิทปั๊บตัณหามีได้ไหมก็ไม่ได้
ขอรับ
อย่างนี้นี่คือวิธีดับอีกอย่างหนึ่ง
นี่คือที่พุทธเจ้าพูดเมื่อสักครู่ตอนต้นคือปฏิจจสมุปบาท
ใช่ลักษณะนี้คือปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมีอยู่ในใจเราตลอดเวลา
อ๋อ เมื่อกี้คุณเจ้าพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าแก้กรรมตอนนี้มันก็ไม่มีความสุขอย่างที่บอกมันมีทุกข์มีอะไรมันเขาก็แก้กรรมกันใหญ่เลย
อ่าฮะ
นี่พระคุณเจ้าพูดถึงว่าแก้กรรมอย่างถูกต้องแก้กรรมอย่างถูกต้องทำอย่างไรพระคุณเจ้า
อืม ก็คือมรรคแปดนี่แหละ
อ๋อ
อ่าฮะ หรือง่ายๆเราจำสองอย่างคือสมถะกับวิปัสสนา
ขอรับ
จิตนิ่งนะ นิ่ง
จิตนิ่งนิ่งยังไงพระคุณเจ้าแน่นิ่งไม่ไหวติงแบบโอ้ยไม่เอาอะไรเลยมองเห็นอะไรก็ไม่เอาอะไรอย่างนี้เลยพระคุณเจ้า
อ่าใช่ อ่าฮะ เนี่ยอันนี้เป็นศัพท์ภาษาไทยที่ทำให้คนเราเข้าใจผิด
ขอรับ
เราคิดว่า นิ่งคือไม่ขยับเลยหรือว่าเป็นคนเสื่องซึมไปเลย
ขอรับ ขอรับ
นะจริงๆก็นิ่งก็คือการที่จิตเนี่ยไม่เข้าไป เกาะอยู่กับอารมณ์อันเป็นอกุศล นี่แหละศัตรูตัวร้ายกาจของมนุษย์
จำแค่นี้ไว้ก่อนเอาหลักข้อที่หนึ่งก่อนจิตนิ่งคือการที่อารมณ์ไม่เข้าไป
ใช่ ถูกต้อง เกาะอยู่กับ
อกุศลธรรม
อกุศล ใช่
อะไรที่เป็นอกุศลธรรมเราไม่ไปเกาะ
อ่าใช่
ขอรับนี่จิตนิ่ง
แค่นี้เองนิ่งแล้ว
ไม่ใช่แน่นิ่งไม่ไหวติง
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ใช่นั่งบางคนนั่งก็ บางคนก็ขมึงตึง
อ่าฮะอ่าฮะ
จิตนิ่งพระคุณเจ้า
อ่าฮะ
จิตนิ่งอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาแค่ไม่ไปเกาะกับอกุศล
ใช่
นี่จิตนิ่ง
เราก็ยังทำงาน
ทำยังไงพระคุณเจ้าตอนนี้เวลาทำไงคำว่าจิตนิ่งคือ
ฮะ อ๋อ
ทำยังไง
ก็แค่เอาจิตมาอยู่กับกาย เอากายเนี่ยเป็นหลัก
จิตนิ่งคืออย่าเอาจิตออกไปข้างนอกอย่าไปสายสอดข้างนอกเอาจิตไว้กับกาย
อ่าฮะ ใช่ ใช่
ไว้อย่างไรล่ะพระคุณเจ้าไว้กับกายก็กายกับผมก็มีอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะอ่า
ไว้ยังไงพระคุณเจ้า
ก็ได้หลายแง่
ขอรับ
ลมหายใจก็เป็นกาย
อ๋อ
อยู่กับลมก็ได้
หมายความว่ากับผมหายใจเข้า
อ่าฮะ
ให้รู้ว่าหายใจเข้า
ใช่ใช่
หายใจออกให้รู้โดยหมายความว่าไม่ว่าจะอยู่ตอนไหนทำไงก็ให้อยู่อย่างนี้เหรอพระคุณเจ้ารู้อยู่เช่นนั้นเหรอ
เยอะที่สุด
ให้ออกให้เยอะที่สุดเช่นนั่งอยู่อย่างนี้ก็
อ่า
เฉยๆก็รู้หายใจเข้าหายใจออกเมื่อกี้พระเจ้าบอกนั่นหนึ่งลมก็เป็นและสอง
ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าใช่ สองให้รู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถของเรา
ยังไงพระคุณเจ้า
เช่นเราเดินเนี่ยให้รู้ว่าเดิน
ก็มันรู้อยู่แล้วนี่พระคุณเจ้า
อ่าฮะแต่เวลาเราเดินจริงๆพอเรามาสำรวจที่จิตเนี่ย ใจมันไม่ค่อยอยู่กับกายนะเหมือนเราเดินกลับไปที่รถเนี่ยใจมันไปถึงรถถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ที่ก้าวแต่ละก้าวที่เดินไป
ไม่รู้ปัจจุบัน
ไม่รู้ปัจจุบัน
หมายความว่ามันทำโดยอัตโนมัติ
ใช่
ความจริงมันสามารถเดินมันไปได้นั่นแหละแต่ไม่รู้หรอกว่าเดิน
อืม ใช่
ไปรู้อย่างอื่นเช่นเอ๊ะเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ไหนนะพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรเมื่อลืนนี้เดี๋ยวต้องไปไหนหรือเปล่าแล้วก็เดินก็ขายรถ
อ่าฮะ อ่า ใจมันคิดไปทั่วใช่
ใจมันคิดไปทั่ว
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่เอา
อ่าฮะ
ให้รู้อยู่กับปัจจุบัน
อือฮึ
รู้อิริยาบถเช่นเดินให้รู้ว่าเดินตอนนี้เดินก็รู้แล้วว่าเดิน
ใช่ อือฮึ ใช่
แล้วยังไงอีกพระคุณเจ้า
อย่างที่สามก็คือรู้การทำงานในปัจจุบัน
ขอรับ
อันนี้ก็คือเคลื่อนไหวอิริยาบถบวกกับมีอุปกรณ์ที่ ได้งานไปด้วยเช่นเรากวาดบ้านเราก็เคลื่อนไหวแขนแต่เรามีไม้กวาดไปด้วย
ขอรับ อ๋อ
นะหรือถูบ้านล้างจานขับรถเนี่ย เพราะฉะนั้นใครเอาจิตมาอยู่กับการทำงานพระองค์ก็บอกเนี่ยเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะด้วยเหมือนกัน
อันนี้แหละพระคุณเจ้าที่ผมได้ยินเขาพูดมาสาธุจริงๆพระคุณเจ้าเขาบอกว่าอย่างนี้ก็บ้าสิ
อ่าฮะ อือฮึ
จริงๆพระคุณเจ้าผมได้ยินมากับหูก็บ้าสิพระคุณเจ้าเดินก็รู้คลานก็รู้เดินรู้อันนี้รู้ตรงนี้รู้ว่าคลานเดินรู้ว่านั่งตรงนี้มองรู้
บ้าคือยังไง อ่าฮะ
กินรู้
อ่าฮะ
ขับถ่ายรู้
อ่า
คูแขนคูขารู้ไปทำไมพระคุณเจ้า ที่ผมได้ยินจริงๆพระคุณเจ้ากับผมได้ยินอย่างนี้บอกว่านี่บ้าแล้วเขาว่าอย่างนี้พระคุณเจ้า
ใช่ใช่ อ่า
แต่ว่าเนี่ยสิ่งที่ผมได้ยินตรงนี้มาจากที่คนพูดกับที่พระพูดหรือที่เป็นพุทธวจนะพุทธวจนะบอกว่าให้เรารู้ปัจจุบัน
อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ ใช่
คำว่ารู้ปัจจุบันที่บันที่พูดนี่คือรู้กายก่อนเมื่อกี้อันนี้เมื่อกี้ที่เรากำลังพูดเรื่องรู้กายคือรู้ลม
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
และรู้ตัวรู้ทำไมพระคุณเจ้า
ใช่ คนที่บอกว่ารู้อยู่กับกายแล้วบ้าเนี่ยแสดงว่าไม่เข้าใจคนบ้า
อ๋อ
คนบ้าเนี่ยอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ
ขอรับ
จิตไม่ค่อยกลับมาอยู่ที่กาย
อ๋อ
ดูวิธีหมอเวลาเขาแก้คนบ้านะเขาจะต้องให้เช่นมาวาดภาพให้จิตมันคุมกายเขาไว้เพื่อให้จิตเนี่ยหยุดการปรุงแต่ง
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นคนบ้าจริงๆเนี่ยจะอยู่ในโลกแห่งจินตนาการเดี๋ยวมีเสียงโน้นมาสั่งมีอันนั้นมาพูดมามันอยู่ในความคิดตลอด
อ๋อ